หลวงปู่อุ่นเรือนเล่าให้ฟังว่า ตัวท่านเองนั้นแม้จะไม่รู้หนังสือแต่ก็ศึกษาเรียนรู้อ่านธรรมชาติด้วยการเจริญสติเสมอๆ ธรรมชาติจึงเป็นครูสอนกรรมฐานท่านเป็นอันมาก ดังเช่นท่านได้ใช้ก้อนหินสองก้อนนำมาใช้ในการฝึกสติ หลวงปู่เล่าถึงการที่ใช้ก้อนหินนำมาฝึกสตินั้นทำให้ท่านเข้าใจเรื่องรูปนามมากยิ่งขึ้น ท่านมีปกติหลับตาหยิบจับและวางก้อนหินโดยไม่ได้ลืมตามองดูเลย แม้ในอิริยาบถอื่นๆท่านก็มักใช้ตาในคือจิตของท่านนั่นแหละเป็นผู้ดู ความพิเศษอย่างนี้เราท่านทั้งหลายอาจจะยังปฏิบัติได้ไม่ถึง หากแต่เมื่อปฏิบัติไปเจริญสติไปก็จะสามารถรู้ได้เหมือนกัน ทางชมรมเห็นว่าเรื่องราวของหลวงปู่อุ่นเรือนนั้นเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ท่านเล่าถึงการสัมผัสไอเย็นของก้อนหินที่แล่นเข้ามาสู่มือและแขนของท่านก่อนก่อนที่ท่านจะหยิบจับก้อนหิน ทำให้ท่านสามารถรู้ก่อนว่าก้อนหินอยู่ที่ตรงไหน ท่านจึงจับและวางก้อนหินได้โดยไม่ผิดตำแหน่งเลย แม้การเดินในที่มืดแม้ไปอยู่ในถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยหรือแง่หินต่างๆท่านก็ใช้ผัสสะอันละเอียดนี้ทำให้รู้ก่อนได้ ทำให้ไม่ไปโดนแง่หินบาดเอาศีรษะไปโขกกับก้อนหินในที่มืดเหล่านั้น ต่อไปเป็นภาพสาธิตช้าๆประกอบคำอธิบายเรื่องสติที่จะขึ้นมาพิจารณารูปนามในการจับก้อนหินของหลวงปู่ในบางช่วงบางตอน เริ่มตั้งแต่อยู่ในอิริยาบถนั่ง มีก้อนหินสองก้อนขนาดพอดีมือจับนำมาวางไว้ที่พื้นตรงด้านหน้าของผู้ปฏิบัติ จะเห็นนามสั่งให้พลิกมือขวาขึ้น ใจหรือนามนั่นแหละจะรดความรู้สึก อย่างความรู้สึกไปที่มือด้านขวาเพราะประสงค์จะให้พลิกมือขวาขึ้น รู้ว่ามีผู้สั่งก่อน และผู้ที่สั่งนั้นก็เป็นนามเป็นนามธรรม ส่วนผู้ที่ยังนั่งนิ่งอยู่นั้นเป็นรูป รู้ชัดเจนแล้วก็จึงค่อยๆพลิกมือขวาขึ้น ในขณะเมื่อกำลังพลิกมือขวาขึ้นนั้น ก็ให้มีความรู้สึกไปในอาการที่มือขวากำลังพลิกนั้น และรู้ว่าผู้ที่กำลังพลิกมือนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่ดูผู้ที่พิจารณาอาการที่กำลังพลิกมือนั้นก็เป็นนาม เห็นนามที่สั่งให้ยกมือขึ้น เห็นผู้ที่สั่งก่อน รู้ว่าผู้สั่งนั้นเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนั่งนิ่งอยู่ยังไม่ยกมือขึ้นตามที่นามสั่งนั้นเป็นรูป เห็นรูปนามแล้วจึงค่อยยกมือขึ้น ในขณะที่กำลังยกมือขึ้นไหวมือขึ้นไปก็รู้ว่านี้เป็นรูปเป็นรูปยกมือ ส่วนผู้ที่ดูผู้ที่เห็นอาการที่ยกมือขึ้นนั้นก็เป็นนาม เห็นนามสั่งให้เคลื่อนมือออกไปทางด้านหน้าเพื่อไปยังบริเวณที่ก้อนหินวางอยู่ จะเห็นผู้ที่สั่งก่อนสั่งให้เคลื่อนมือออกไปข้างหน้า รู้ว่าผู้ที่สั่งนั้นเป็นนามหรือเป็นจิต ส่วนที่ยังนั่งนิ่งอยู่ยังไม่เคลื่อนมือไปข้างหน้าตามที่นามสั่งก็เป็นรูป เมื่อเห็นรูปนามแล้วก็ค่อยเคลื่อนมือไปตามที่นามสั่ง ในขณะที่กำลังเคลื่อนมือไปก็มีความรู้สึกตามไปด้วย รู้ว่าผู้ที่กำลังเคลื่อนมือไปเป็นรูป จากนั้นก็จะเห็นนามสั่งให้จรดมือลงไปใกล้ๆกับตำแหน่งที่ก้อนหินวางอยู่ รู้ว่าผู้ที่สั่งนั้นเป็นนามหรือเป็นจิต ส่วนผู้ที่ยังนั่งนิ่งอยู่นั้นก็เป็นรูป รู้นามรู้รูปแล้ว จึงค่อยจรดมือลงไปใกล้ๆณที่ที่ก้อนหินวางอยู่ รู้ว่าผู้ที่กำลังจรดมือลงไปใกล้ก้อนหินนั้นก็เป็นรูปหรือเป็นกาย โดยมีนามผู้ดูผู้เห็นพิจารณาตามไปด้วย จากนั้นจะเห็นนามสั่งให้จรดมือไปแตะก้อนหิน รูปก็จรดมือไปแตะก้อนหินตามที่นามสั่ง นามผู้ดูก็รู้สึกตามไปด้วย รู้สึกถึงรูปที่สัมผัสก้อนหินแล้วรู้ว่าร้อนหรือเย็น หรือรู้สึกถึงความแข็งของก้อนหิน ผู้ที่รู้สึกได้นั้นก็เป็นนาม จากนั้นนามก็จะสั่งให้คว่ำมือจับก้อนหิน รูปจึงคว่ำมือลงจับก้อนหินตามที่นามสั่ง จะเห็นนามสั่งให้กำยกก้อนหินขึ้น รู้จักผู้สั่งว่าเป็นนามแล้วจึงกำยกก้อนหินขึ้น รู้สึกได้ทันทีว่าก้อนหินนั้นมีน้ำหนัก นามคือผู้ที่รู้สึกถึงน้ำหนักของก้อนหินนั้น และเห็นว่าผู้ที่กำลังยกก้อนหินขึ้นตามที่นามสั่งนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่กำลังพิจารณารูปที่กำลังยกก้อนหินอยู่นั้นก็เป็นนาม เป็นนามผู้ดู จากนั้นจะเห็นนามที่สั่งให้พลิกหงายมือที่จับก้อนหินนั้น เห็นนามสั่งก่อน แล้วก็พลิกมือที่จับก้อนหินอยู่นั้นหงายมือขึ้น ผู้ที่กำลังพลิกมือหงายมือขึ้นก็รู้ว่าเป็นรูป รูปที่ทำตามที่นามสั่ง โดยมีนามผู้ดูรู้สึกติดตามอาการของรูปไปในทุกขณะ ต่อไปจะเห็นนามสั่งให้นำก้อนหินไปวางลงตรงตำแหน่งที่นามประสงค์ รู้ถึงนามสั่งก่อนแล้วจึงเคลื่อนมือที่กำลังจับก้อนหินอยู่นั้นไปตรงบริเวณใกล้ๆกับที่จะวางก้อนหินตามที่นามสั่ง ผู้ที่เคลื่อนมือที่กำลังจับก้อนหินลงไปนั้นเป็นรูป ต่อจากนั้นนามจึงสั่งให้พลิกมือคว่ำวางก้อนหินลงไปที่พื้น เห็นนามผู้สั่งก่อนแล้วจึงค่อยคว่ำมือวางก้อนหินลงไปที่พื้น เห็นว่าผู้ที่กำลังคว่ำมือวางก้อนหินลงไปที่พื้นตามที่นามสั่งนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่ดูเห็นอาการของรูปที่กำลังวางก้อนหินลงที่พื้นนั้นก็เป็นนาม ต่อไปจะเห็นนามสั่งให้ยกมือขึ้น ผู้ที่สั่งนั้นเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนั่งนิ่งอยู่นั้นเป็นรูป รู้จักนามรู้จักรูปแล้วจึงค่อยยกมือขึ้น ในขณะที่กำลังยกมือขึ้นนั้น ก็ให้มีความรู้สึกติดตามอาการที่รูปกำลังยกมือขึ้นนั้น รู้ว่าผู้ที่กำลังยกมือขึ้นตามที่นามสั่งนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่รู้เห็นอาการรูปยกมือขึ้นนั้นก็เป็นนาม จากนั้นนามก็จะสั่งให้ยกมือลง เห็นผู้ที่สั่งก็รู้ว่าเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนั่งนิ่งอยู่ก็รู้ว่าเป็นรูป รู้นามรู้รูปแล้วก็ยกมือลง ในขณะที่กำลังยกมือลงไปนั้น ก็ให้มีความรู้สึกติดตามอาการที่รูปกำลังยกมือลงไปนั้นด้วย รู้ว่าผู้ที่กำลังยกมือลงตามที่นามสั่งนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่รู้เห็นอาการรูปยกมือลงนั้นก็เป็นนาม เห็นนามสั่งให้วางมือชิดเข่า รูปก็ทำตามที่นามสั่ง วางมือชิดเข่านั้น ต่อไปจะเห็นนามที่สั่งให้คว่ำมือลง รู้ว่าผู้ที่สั่งนั้นเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนั่งนิ่งอยู่นั้นเป็นรูป รู้ชัดเจนดีแล้วจึงค่อยคว่ำมือลงไป ในขณะที่กำลังคว่ำมือลงไปนั้นก็ให้มีความรู้สึกติดตามอาการที่รูปกำลังคว่ำมือลงไปนั้นด้วย รู้ว่าผู้ที่กำลังคว่ำมือลงตามที่นามสั่งนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่รู้เห็นอาการรูปที่กำลังคว่ำมือลงนั้นก็เป็นนาม ในอาการอย่างนี้ผู้ฝึกก็จะได้เห็นรูปเห็นนามต่อเนื่องกันไปในทุกขณะของแต่ละอิริยาบถ เป็นการฝึกให้สติมารู้ก่อนทุกครั้ง จะรู้ถึงนามที่สั่งก่อน แล้วรูปจึงค่อยทำตามนามสั่ง รู้ชัดว่าผู้ที่ทำตามนามสั่งนั้นก็เป็นเพียงรูป จะทำอาการอย่างไรก็แล้วแต่ที่นามสั่งเท่านั้น ส่วนผู้ดูผู้ที่พิจารณาติดตามอาการของรูปไปอยู่นั้นก็เป็นนาม จึงเห็นแต่รูปกับนามเท่านั้น ไม่มีเราอยู่ในที่ไหนๆเลย การรู้อย่างนี้ก็ชื่อว่าถอนตัวกูหรือความเป็นเราคืออัตตา คือทำลายความเห็นผิดว่าเป็นเรานั่นเอง การรู้อย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นมรรคข้อแรก ต่อไปคือสัมมาสังกัปปะเป็นความดำริชอบดำริอยู่กับปรมัตถ์ มีปรมัตถ์คือรูปและนามเป็นอารมณ์โดยไม่มีเราเกิดขึ้นเป็นการระวังชอบ การระมัดระวังไม่ให้เกิดความเห็นผิดเกิดขึ้นเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ต่อไปการตั้งใจกระทำด้วยเจตนาในการจับในการเคลื่อนไหวอันเป็นตัวศีล โดยมีสัมมาทิฏฐินำหน้านั้นเป็นสัมมากัมมันตะ คือการงานชอบเพราะมีปัญญาสัมมาทิฏฐินำหน้า ต่อไปมีสัมมาวายามะคือความเพียรชอบเพียรที่จะเจริญสติสัมปชัญญะให้ยิ่งยิ่งขึ้นด้วยการปฏิบัติด้วยความละเอียดถี่ถ้วนไปในทุกขั้นตอน ต่อไป มีสัมมาสติและมีสัมมาสมาธิประกอบพร้อมไปในขณะเดียวกัน การยังจิตให้ยังรู้ตามอาการของอิริยาบถต่างๆรู้ตามไปด้วยความรู้สึกนั้น เป็นสัมมาสมาธิโดยมีสัมมาสติและสัมมาสมาธิเกี่ยวโยงกันไปเหมือนลูกโซ่ ว่าโดยรวมปัญญาศีลสมาธิทั้งสามอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันไปอย่างนี้นั้นชื่อว่าเป็นการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดไปในขณะเดียวกัน มรรคทั้งแปดนั้นก็จะมารวมกันเป็นปัญญาเป็นศีลเป็นสมาธิต่อเนื่องกันไปอยู่อย่างนี้